โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผม ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสุ่มอันนี้เลย ปืน เอ ซี แปดสิบ ปืน buff ปรับโหดนะครับผมก็คือมันเป็นเหมือน skin เหมือนเหมือนสักม่วงเลยอ่ะอันสีม่วงๆนี่เห็นปะทุกคน อันสีม่วงอันนี้มันเหมือนของสักม่วงเลยแบบมันเหมือนมันเหมือนมันมันคู่กันมันเข้ากันปะทุกคนว่า ผมว่ายังไงก็เข้ากันนะ เนี่ยสักม่วงอันเนี้ยแล้วก็ปืน เอ ซี เอ้ยผมว่ามันคู่กันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่มันเขียนว่าสักม่วงมังกรราชการเออใช่ใช่ใช่มันเป็นปืนคู่กันนี่หว่าเอออะไรวะ เพชร Free Fire ลดราคาพิเศษ หนึ่งพันห้าสิบสอง เพชรจาก สามร้อย บาท เหลือ เก้าสิบเก้า บาท รอเวลาเปิดขายทุกคนมาซื้อกันเลย ใช้เพียง ยู ดี เท่านั้น ซื้อแล้วรอเพชรเข้านะทุกคน เพชรเข้าแล้วได้จริงๆ ลดราคาวันละหนึ่งรอบเท่านั้น เว็บ Nookerzone รับเติมเพชร Free Fire ใช้เพียง ยู ไอ ดี มีรหัส Free Fire ขายเพียบ งบน้อยหลักร้อยก็มี สนใจเข้าลิงก์ใต้คลิป หรือค้นหา Nookerzone ได้เลย ก็มีอันนี้ด้วยนะกรงเล็บอ่าปรโลกนะครับผมแล้วก็อ้อมกอดปรโลกน่าใช่นะครับผม อันนี้นะครับผมอันสีแดงอันรูปมือเนี่ยเป็นบวกระยะสองอัตราการยิงหนึ่งส่วนอันสักม่วงนี่บวกเจ็ดกว่าสองแม่นหนึ่งไม่ใช่ดิเจ็ดกว่าสอง damage หนึ่งอันนี้ก็คือสีฟ้าก็คือเจ็ดกว่าสองระยะหนึ่งลบ magazine นะครับผมก็ทุกคนก็น่าจะเห็นกันแล้วนะ ผมเพิ่งจะได้เข้าเกมก็เพิ่งเห็นว่ามันมีกิจกรรมใหม่เข้ามาก็ถ้าลงคลิปนี้ช้าหรือว่าแบบทุกคนเขาแบบสุ่มกันไปได้ไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะเออผมก็เพิ่งเห็นจริงๆนะเออเพิ่งเข้ามาเมื่อเช้าเนี่ยนะครับผมนะ เอ ซี แปดสิบ ผมก็มี skin นี้แล้วนะ หัตถ์ปรโลกนะครับผมก็คือสีม่วงนั่นเองนะ อันนี้มันบวกแม่นหนึ่งแล้วก็ความเร็ว reload สองนะ ซึ่งมันไม่มีในตู้สุ่มนี้เว้ย หัตถ์ปรโลกนะทุกคน มันมีอันสีแดงสีฟ้าแล้วก็อันนี้ของสักมังกรนะครับผมนะ เดี๋ยวผมก็จะมาสุ่มนะครับผมก็สุ่มสักประมาณห้าร้อยเพชรละกันนะครับทุกคนนะ ถือว่าเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะครับผมมาแบบว่าเผื่อจะมีดวงออกในตู้อะไรไงนะครับผมนะเออผมก็ไม่อยากจะสุ่มเยอะเท่าไหร่หรอกเพราะว่าเพชรจะไม่มีใช้ในกิจกรรมหน้านะครับผมนะ ผมมีเพชรอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยแปดสิบหก เพชรนะครับผมเรามาดูกันว่าคลิปนี้ผมจะหมดอ่าห้าร้อยเพชรเนี่ยจะได้จะได้หรือเปล่านะ เพราะว่าถ้าแลกโทเค็นเนี่ยมันใช้โคตรเยอะเลยนะดูดิอันสักมังกรเนี่ยใช้สามร้อยสิบเก้าโทเค็นเอออันนี้หัตถ์ปรโลกนะครับผมเออกรงเล็บปรโลกเนี่ยใช้สองร้อยเจ็ดสิบเก้าอันนี้ใช้สองร้อยเจ็ดสิบเก้าเหมือนกันนะเออบอกเลยว่าค่อนข้างแพงเลยทีเดียวน่าจะ ห้าพัน เพชรบวกเลยนะครับผมนะแต่ว่าก่อนที่ผมจะไปสุ่มเนี่ยทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแต่ถ้าคลิปนี้มีเสียงรบกวนยังไงก็ขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมโอเคเรามาสุ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะสุ่มอ่าสิบครั้งไปลุ้นพร้อมกันเลยนะครับผมนะประมาณสักห้าร้อยเพชรจะหลุดอ่ามันมันจะเหลือสักกี่เพชรวะ น่าจะเหลือประมาณ ห้าพันสามร้อย ห้าพันสี่ร้อย ห้าพันสองร้อยเนี่ยนะครับทุกคนนะครั้งแรกเนี่ยมันจะออกให้ผมเลยหรือเปล่านะถ้าออกเลยก็ดีนะออกในตู้แบบอืมใช้ดวงไปหมดแล้วเลย ครั้งแรกไม่ออกนะแต่ว่ามีกล่อง skin ปืน ครั้งต่อมา น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำย่อยนะทุกคนมันจะออกอะไรให้ผม ถ้าโอ้มันโทเค็นมันเป็นโทเค็นเว้ย ได้โทเค็นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เอ้ยมันมีกล่อง เอ ซี อันนี้ด้วยเหรอ มันดูของยังไงวะในนี้ กล่อง เอ ซี อันนี้ก็ stack ดีอยู่นะ ระยะสองล้านหนึ่งเลยว่ะ เออ ดีอยู่ ไอตัว โอ้ย ผมว่าผมน่าจะเลยงบแล้วว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เลยงบสักนิดหน่อย โอ้ย คือมันไม่ได้ว่ะทุกคนประมาณห้าร้อยเพชรมันไม่ได้จริงๆแหละนะ มันต้องใช้ดวงจริงๆเลยนะ แบบสุ่มครั้งเดียวครั้งแรกได้เลย เดี๋ยวผมขอไปอีกสักนิดหน่อยแล้วกันนะ ยังไม่ได้ ไม่มาโอเค เอาประมาณนี้ก็พอนะครับทุกคนนะ น้ำจิ้มเรียกน้ำย่อยร้อยเจ็ดโทเค็นเอามาทำไมวะ ถ้าไม่เอา skin ปืนเนี่ยเออ แต่ว่าถ้าผมสุ่มต่อไปเพชรผมน่าจะหมดแน่เลยนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวไปอีกสักหนึ่งครั้งให้มันครบประมาณพันเพชรเลยนะ เนี่ยหนึ่งพันเพชรพอดี โอเคพันเพชรไม่ได้นะครับทุกคนหนึ่งพันเพชรนั้นต้องประมาณสองถึงสามพันเลยแหละนะ ถ้าแบบเอ่อ skin ปืนอันเนี้ยเนี่ย อันสักมังกรเนี้ยน่าจะประมาณห้าพันนะครับทุกคนนะ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับผมได้แต่กล่องอันนี้นะ เนี่ยกล่องปืนของมันนะ เรามาดูกันว่าผมจะได้ถาวรปะ เฮ้ยได้ เอ ซี มาเล่นอยู่นะสิบวันเลยลั่นหนึ่งเลยนะทุกคน อันนี้กล่องปืนพกเดี๋ยวมาเปิดกันก่อนนะ ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้ถาวรเลยนะครับทุกคนนะ เออ อันนี้คือโอ้โหอะไรเนี่ย กล่อง Barrett เฮ้ยทำไมมันสวยอย่างนี้ skin ปืนเขาสวยลั่นสองเลยเหรอ ผมมีอยู่สี่กล่องเปิดไป ไม่ได้ว่ะ skin ปืนสวยจริงนะเว้ย ไม่ได้เล่นๆนะ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็สุ่ม เอ ซี แปดสิบ ไม่ได้นะในงบพันเพชรนะครับทุกคนก็ถ้าใครอยากไปสุ่มกันเนี่ยก็ต้องใช้ดวงดีหน่อยหรือว่าเตรียมเพชรมาเยอะหน่อยนะครับผมโอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับผม